และเมื่อโปรแลกเชลมาใหม่ และนี่คือ ไอ ดี ที่คนทางบ้านส่งมาให้เปิด อืม ขอรับก่อนเลยแล้วกันนะ ดูซิว่าจะได้อะไร ดูจากการ์ดมันก็หลากปีนะ มันก็คงจะได้ตัวแพงๆยาก มา เฮ้ย สิบ ดับเบิลยู ซี นี่มันตัวแรกเลยนะ โอ้โห อะไรจะเฮงขนาดนั้นเนี่ย ฉันสัมผัสได้ว่านายคุ้มแล้วนะ <laughs> มาใบที่สองสุดท้าย จัดไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ร้อยสี่สิบเก้าล้านเฟอร์นันโดตอเรสในตัวแรกอีกแล้วนะ โอ้โห จะบ้าไปแล้ว โอ้โห นี่มันคุ้มขนาดนี้เลยเนี่ย สงสัยต้องจัดหน่อยแล้ว <laughs> กูว่าจะไม่เติมแล้วนะ สุดท้ายกูต้องไปเติมจนได้ โอเค มาลุยกัน ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe แต่นายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกมฟีฟ่าอย่างเดียวแล้วก็ นายคิดผิด แต่คลิปนี้เป็นคลิปฟีฟ่านะ สนับสนุนโดยหัวร้อนเกมมิ่งเกียร์ gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย ก็กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนอีกแล้ว <laughs> พูดอย่างนี้เหมือนเดิมทุกคลิปเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาแลกเชลนะฟีฟ่าออนไลน์สามนะครับผมมันมี top ห้ามาเว้ยเฮ้ยนี่เป็น top ห้าแล้วก็อ่ารวมปีพิเศษนะนี่ผมจะให้คุณดูนะให้ตายเถอะนี่นี่มีหลากปีนะเป็นพิเศษแล้วก็พิเศษกว่านั้นคือมันเป็น top ห้านั่นแหละนะครับแล้วก็มีคูปองลดราคาหาอะไรไม่รู้นะรับเลยนะครับเมื่อกี้ก็เปิดของคนทางบ้านไปแล้วแม่งโคตรคุ้มเลยว่ะยัดแค่มาสองใบสั้นๆจัดไปป้าบ อาซาสิบสี่ทีนี่มึงอยู่ใน top ห้าด้วยแล้วเนี่ยเพื่อนโอ้โหเยี่ยมเลยสิบสี่ล้าน มาสุดท้าย จัดแสงม่วงภาพโอ้โหโรนัลโด อะไรวะจะดีใจดีไหมเนี่ยสิบสี่ทีอีกแล้ว สามสิบเก้าล้านเท่านั้นเอง โอ้ถือว่าแย่วันไหนไม่ได้ตีบวกนี่มันนอนไม่หลับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มมูลค่ากันนิดนึงนี่อาซาผมมีบวกสองอยู่นะครับก็จะมาทำการอัปเกรดกันแล้วก็สตีเวนเจอราร์ดเพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดกันไปนะครับราคาในเกมก็พุ่งนะ คนแย่งกันซื้อนะครับในตลาดไม่มีเลยบอแบเลยนะ <laughs> เริ่มหาซื้อยากนะครับผมก็มีบวกสี่อยู่นะครับบวกไว้หลายวันก่อนแล้วพอดีว่ามีตังก็จัดหน่อยนะมาอาซาก่อนครับลุยเลย ชนทีเดียวพอนะครับสำหรับบวกสามนะอย่าไปชนเยอะเดี๋ยวแตกจัดไปมา อาซา บวกสาม มา มาโอ้ย yes ต้องอย่างนี้หกสิบล้านโอเคมาต่อกันที่เจอราร์ดครับบวกห้าร้อยสิบเอ็ดล้านซึ่งก่อนหน้านี้ราคายังไม่ถึงร้อยล้านนะ สำหรับ ศูนย์ หก ดับเบิลยู ซี ผมก็อยากจะบวกห้าเก็บไว้นะถ้าติดก็ถือว่ามีคุณค่าต่อจิตใจมาสตีเวนเจอราร์ดนะครับตัวนี้บวกห้าผมจะไม่ขายนะถ้าติดนะ สองทีพอครับผม มาเจอราร์ด มา ยังไง สตีเวนเจอราร์ด โอ้โห yes ไอสัตว์มา มาว่ะร้อยสิบเอ็ดล้านครับมาครับผมบวกห้าครับผมยัดแค่ต้องอย่างนี้นะโอ้โหอัพแพดนี่เป็น limited แล้วนะฮะก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดูคุ้มค่าคุ้มราคาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงแค่เท่านี้นะฮะก็ฝากใบหน้าของสตีเวนเจอราร์ด <laughs> ตอนท้ายแล้วกันโอเค หลังจากที่เอเวอร์ตันได้แชมป์ลีกสูงสุดในปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เลสลี่ก็ได้พาสตีเวนเจอราร์ดหลานชายของเขาได้ใส่ยูนิฟอร์มของเอเวอร์ตันพร้อมกับถ่ายรูปคู่กับถ้วยแชมป์ลีกปีล่าสุดและโล่เชลิตี้ชิลด์เพื่อปลูกฝังให้หลานชายตัวเองเชียร์ทีมเอเวอร์ตันแต่ทว่าคุณพ่อของหนูน้อยสตีเวนทราบเรื่องก็ไม่พอใจพี่ชายตัวเองเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเขาต้องการให้ลูกชายของเขาเชียร์ทีมลิเวอร์พูลซึ่งสุดท้ายเลสลี่ก็ได้ฝันสลายเพราะสตีเวนเจอราร์ดเลือกที่จะเป็นสาวกของทีมลิเวอร์พูลและหลังจากนั้นสตีเวนเจอราร์ดก็ได้กลายมาเป็นกัปตันทีมหงแดงครับและก็มักจะทำประตูเอเวอร์ตันทีมโปรดของคุณลุงของเขาได้เป็นประจำโดยตลอดชีวิตเจอราร์ดเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงเอเวอร์ตันได้มากที่สุดเป็นอันดับสองโดยยิงไปทั้งสิ้นสิบประตูเป็นรองแค่เอียนรัตคนเดียวเท่านั้นครับโดยรัตยิงเอเวอร์ตันไปทั้งสิ้นถึงยี่สิบห้าประตูกันเลยทีเดียวโอ้โหนอกจากนี้สตีเวนเจอราร์ดก็ถือว่าเป็นแข้งสำคัญให้กับทีมชาติอังกฤษที่ลงเตะไปถึงหนึ่งร้อยสิบสี่เกมรวมถึงเป็นกัปตันทีมไปถึงสามทัวร์นาเมนต์ใหญ่หลังสุดด้วยเช่นกันครับผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากกับเส้นทางการค้าแข้งที่ผ่านมาและผมจะไม่มีวันนี้ได้เลยถ้าหากว่าขาดการสนับสนุนจากผู้คนมากมายสตีเวนเจอราร์ดกล่าวขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเพจ The Nut ซัดหมดแม็กครับ